และนี่คือ top สิบ เอกแสดงในประเทศไทยจะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย โดย top สิบ ที่มีการจัดลำดับนะครับ มีตามนี้เลยครับ ลำดับที่ สิบ ครับ มหาวิทยาลัยทักษิณครับ อันดับที่ เก้า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ และอันดับที่ แปด ครับ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังครับ และอันดับที่ หก ครับ มหาวิทยาลัยบูรพานั่นเอง อันดับที่ ห้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเข้าสู่อันดับที่ สี่ ครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ อันดับที่ สาม ครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง สอง มหาวิทยาลัยสุดท้ายฮะ อันดับที่ สอง ครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ และอันดับที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ เย้ และนี่คือ top สิบ เอกการแสดงของมหาวิทยาลัยรัฐบาลในประเทศไทยนะฮะ ใครที่อยากให้จัดอันดับอะไรอีก หรืออยากให้เอาคอนเทนต์อะไรมานำเสนออีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ